ฝนมันพาเด้แต่ถ้าเบื้องบนต้นมันไปถึงหน้ามันก็บบุเป็นนะอันเป้ใช้ชื่อกับลูกของบุดแล้วนี่เนาะเป็นไม่อัดเนิเนาะเบิร์ตตะก้านี่เท่าไรนี่บุคลายตะก้ารนี่พักคายโอ้ยคอยกับว่าเจ้ากระายเนาะพักนี่กินกับเฟ้อเนาะเดี๋ยวไปนอนก็เนาะงามครับกิโด้คนนี้ อันเป็นมิดนี่บ่ได้เม่นว่าลูกอมเด้อนี่เด้อเนาะกาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกับโบเซียงพี่น้องเนะเาะแล้วหลังจากมาแต่อัปเดตเนาะพี่น้องเนาะไปเยี่ยมยามทางน้องพ่อแต่ว่าโบพบโบเจอน้องเพื่อนตอนนี้โบเซียงก็อยู่บ้านนะโพคําขึ้นกับเอ่อซีทมโกนี่แหละพี่น้องเนาะมาหาทางน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนะาะปพ่อาปิ่นนะี่ใดดีเนาะห่างหื่นกันนานแล้วพี่น้องยอา่าโมเมนต์เล่นออกกําลัางกายไล่ระบบพี่น้องเนาะเอา้าเนาะมาเยี่ยมเมื่อยามทางน้องเพื่อนเมื่อนี้พี่น้องยอา่าไม่ดึงเดียวเนาะเป็นเคสท,ที่ พี่น้องเอพซีผู้คุ้นเคยกันดีพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องไอ้โบ um, ีงก kind of ับมาฮอดมาถึงเนี <It> ่ยเนาะมีของฝากของต้อนอยู่โบเชีงกันเนาะมาให้ทางสาวลำเพนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปพี่น้องไปเบิงน้ำกันเนาะสำหรับทางสาวลำเพนตอนนี้เนาะพี่น้องหน้ากากหลังจากที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะอยู่น้ำกันสองคนแม่ลูกเพิ่นพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปน้องพี่น้องเนาะ ตเปิดกล่องมากะเฮือนชานเนาะสีอําพูอ่องต้องคือเก้าคือเดิมเพิ่มเติมแน่ผูพ้พังตามการเวลาด้อเนาะป็นี่ไดดีเนาะเออเมนโบ่าทางนะโอ้เมนโบ่ยืนฮ่ะเฮ้ยนะเอาเอา,อาจำบ่ได้ได,ด้ดินี่เนาะ Thấy má, phì, không? Ừ, thế, thế nhang của ma phi yếu hả? sẽ sẽ nhang của ma, pha phun nhang của ma phi. kẻ hèn đấy nó má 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 bạn đi. โอ้หอยคือใส่หมวกแท่ว่านี่มาแต่ไฮแต่หน้าบ่นี่มาแต่หน้าแชงมาแต่หน้าแชงเลยอยู่หน้าโพคัมเคยอยู่แต่หน้าโพคัมมาหนิก็เลยมาแต่หน้าแชงโอ้เอาสักขออนุญาตหนีไม่เน่ยอือบ่เลยพ่พ่อกันนานมามาพี่หลวงมาพี่เดียวมาแล้วมามา ไปเด้อไปเด้อไปเด้อม่ไปเลยเด้อมาขนุมไหมไม่ได้เป็นสาวแล้วนี่เนาะได้มาชัวป้าย่างออกไปนะแม่เจ้าเพื่อนไหมเคยเห็นตาน้องกะมุนพี่น้องเอ้มาบอนี่พ่อน้องปีไม่บ้านนี่อ๋า dùn tăng không mong nó, nữa hoạt này nó, chú cha yu thu cha yu <laughs> bài thang này đấy Bạn này dùn kính ninh đấy bạn này bỏ hết nơi đấy bà mẹ luôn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  luôn mẹ cha mẹ luôn mẹ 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 เหนื่อยแข็งแรงแล้วนี่ไปไปง่ายง่ายง่ายออกไปข้างนอกไปดจ้าเนี่ยลูกจ้านดจ้าลูกเอาสต่ก่อนอื่นขออนุญาตอ่าปุดหมวกอีโมงจะออกก่อนแน่เออเนาะกันกิฟต์ค่ะ โดยโดยเอ้าแสดงเงินชิดแบพี่น้องใหมาแต่หน้าแซ้งหมดเสีเน้อยดีแต่หน้าผู้ข้ามหลายเลยเอ้าเนาะบโดยพบพ่อกันนั่นเลยสบายดีพี่น้องอีกรอบนึงเดยสบายดีเป็นนิ่ใยยูรีมีแห้งโดยรับด้วยอยู่บ่ฮะไม่ยืมนึงก้อนเงินเนี่ยครับมารับด้วยเออ ยังพอทานได้ับด้วยพอแต่ได้พออยู่พอกินเนาะเอ้ยเนาะฮะยังเข้าไปชมเบิ้งชวนพักชวนหญาขึ้นซานแล้วเนาะและพี่น้องปเพิ่มเติมในี่ป้าหลายสิ่งหลายอย่างอมตะโลนี่เนาะอืมหยางได้เด้อ ไปจไปเอาของต้อนคอนเดียวจังเขามา,มาบึงน้ำขันเนาะไปเนี้ยเาานี้ยเนี้ยตามหลังแม่เจ้าผูกอ,อยู่ท่ารถผูเก่งก้ยางได้เด,ด้นี่เนาะมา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  <c oughs> ไปดิ้วมาดิ้วมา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 ,มาเลยไหมแขวออกแล้วนี่เนาะโดยโ<อ>ยังประมาณอยู่ประมาณอยู่ในนี่นะแ<จ>ขวะซีจ่จังเลม สิเต็มปากเพือ<ส>่อนนะสีเต็มปากแล้วโดยออใช้นี่ยิ้มให้เบิ่งไงใช้อ้นอนกินกันน้องมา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 เด้อมาเด้อเนาะบ้านนี้เอานี่แหละวันเวลาหนิบ่ได้โลถ่าเนาะมารอบนี้จุนเลน่นบ้านนี้เด้อเอ้เพิ่มเติมแม่นี่นก็รู้สึกว่าอ่าผอมตรงจักหน่อยเนาะน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว ตอนนั้นยังจอยตอนนั้นยังจอยคนนี้บ่เลยหุ่นดีแล้ววาเนาะวันบอจอยนี่คือบ่สุภาพเป็นเลยเนาะบอหุ่นดีซะหุ่นหุ่นแม่นอย่างสิโอ้ยจะว่าไปหาอันกินพวกต้มลดหุ่นลดยังสมุนไพรไปจักอันนี้บ่โอ้ยกินมาม้าอรอยน้าอันต้องสามเร็จมาม้าเลยนะโอ้ยของพ่ออันละนี่เนาะ ได้กินเสราไ่ได้กินเสศษใหญ่โหเละนี่เนาะอันนี้เละจะได้ลดขุมหุ่นเนาะที่ว่าเอ้าววานนี้ยังโมท่านได้กินข้าวบ่เด้อยังอ้าโอเคเลยพอดีมาแต่กินข้าวบ่เชงกันชื้อข้าวพัดมาให้ได้เดี๋ยวลองกินเบิกเด้วยแซ่บอยู่บ่แลราคาเอาข้าวมาให้เพิ่มอีกถุงนึง Soi căn hảo chạy. bây giờ nó tự bưu đấy, nó. No. À, là cái anh ngủ phô. Ba cà bông Hết không được với sáng chú hai. Dời. Cập tay. Chá. Ba bé. Ba bé. Ba bé. Ba Ba bé. Ba Ba bé. Ba bé. Ba bé. Ba đi Ba Ba bé. Ba bé. Phụ bay sắp bà nì Ở đây bé hả con cái đây hả? Bé đâu bé đâu Ô oh. oh, Má Má nhang ba. oh, bộ bay đấy thì nuộc cháu nì Dùn khẳng đấy Má Má cha cha nè Nó còn lẽ thì gặp nào rồi อันนี้น้องปีไหมมาปีายแล้วเนาะยางได้เลยเก่งลูกเก่งฮึดไปมาไมอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยถอยหลังเลยคลายลูกค่อยลูกค่อยเคลยลูกคยเออไปคลายลงทารมได้ฮะอาไปบ่ โอเนาะเบิ่งน้ำกันอีกเช่นึงเนาะห่างกันกันนานว<อ>้าเป็น,น่ยนี่ไดิหลุดจักรยานพาหนะ <c oughs> คือเก่าอยู่บ่บ่ได้มีปัญหายอย่างบ่บ่ <c oughs> ขี่ได้สะดวกสบายอยู่เนาะเลยเลยเอาสักไปนอนไอ้สี่ชับบ่อ่ <c oughs> องตองเนาะเพื่อนชานอ๋อสีเนาะไปบุล <c oughs> เล่น่โมเมนต์สีเนาะคันสีบ่กับอันไม่อดัดเนาะ เนาะสารพนอันสีอันไม้อัดเนี่ยมันมันแตกเนาะโดยเพราะฝนฝนมันผาเด้แต่ถ้าเบื้องบนอันต้นมันก็ถึงน้ามันกับบเป็นนะอันเป้ใชชื่อกลุ่มของบวกนี้นี่เนาะเยเป็นไม้อัดเลยเนาะเดยผุพังหมดเลวนี่เปียกบ่อข้างในนี่บ่บ่ได้เปียกบ่อเลยอ๋อแสดงว่ามันมันแตกแต่แบบสี่ที่ซื้อนี่เนาะแตกแค่ถึงน้ำนะมองถึงน้ำมองถึงน้ำเนาะโดยถึงน้ำฝนเลยมันแตก มีแต่มีแต่ทางหน้านี่บ่โ mm. ดยกับมองข้างมองพุ่นเนาะโดยอืออ่าเด้อโดยอาขนมเนี้ยใช่เลยใช้เมียน่ะเฮจ้าจ้าและข่าวพัดนันเด้อเลยเบิ่งก่อนมองเบิ่งบันไดแล้วก่อนใช้คือบุไดมีตัวปิดกั้นอย่างบ่นี่ยนะบ่ป้าชอ Chắc chưa đâu Hả bò bò khơi bộ Bộ Ừ Khai dữ đó Ừ Khai dữ sao nó Được à, Phụ cha khuôn nó nằm Không con mẹ là bạn này nó Chắp con Mẹ Không mẹ đây là này Được Không mẹ ừ. không mẹ Không mẹ ơi Trái nhìn khéo bọn nhau hả như, như Nhìn ván bọn Nhìn bọn Đứt ra này Đứt anh đơm hát vào hát nhàng để đấy nó Đôi mình nè Phần tường mà hồi cả khiến vào Vào là mèo hơn mèo Mẹ mèo Ủa mặc thua nó Mì thế khưa mặc hạc phải xây vứt nè hả kinh Một Đôi Một thế khác cả khứ kinh hoa mặc thua chuẩn bớt đưa tới khưa ผู้ทั้งสาวพิน่นได้ยู่บโอ,อมาเบิงในกวัวใช่ใช่เหออ่าอออผู้สาวเนาะไปหาซ้อนอ่าซ้อนนั่นพวกยังกอดผน้องนะซ้อนดังดังกวดดังกวดออออื แปลกแต่ว่ามันหมดเจ้าว่ากินมกทั่วนะกินคักกินแน่เลือดมากก็กินคักมาเลือดต่เครือเนาะคือกัดครือแบบคือบวกินหมดหมดโค่โดยโดอันนี้เนาะจะเลื่อนนี่หระหมดกะเออเอาลองกินมึงเยอะคะได้อ่ากิเด้อหืมเดี๋ยวน้องให้แม่ป้อน เนี่ยเี่กไปน้อยเก่งสาวเนาะสาวลำเพลินผ่านนาโพคัมเนาะแต่ว่าเพิ่นชิไปเป็นนาแซงแล้วตอนนี้ห้าปีนี้บวเฮ็ดแล้วเนาะโดยบวเฮ็ดแล้วหน้าปีเฮ็ดนาแซงเฮ็ดนาแซงนี่กลัวเนาะเลยจังขืนกับสายยาเนาะจังคือเนาะอันน่ะบวชเฮ็ดบวชสาปีนี่นะเฮ็ดนาแซงเฮ็ดกับไผยนี่นะตอนบ่บวได้เฮ็ดนานะาปีนี้ บริเหตบ่เลยเห็นนาแซงอยู่บ้านนี่แหละเห็นนาแซงอยู่บ้านนี่เห็นอยู่ตามพวดตามชวนเจ้านีได้เนาะอันนี้พวดอาแซงนะเอากูผิดนะไปคิตั้งนานพวดพูดเจ้ากันเนาะท่องไงท่องฟังง่ายพออยากอันหลุดคำพวดนามึงจับรุนี้เล่นเขาไปได้เปล่าวดเแม่เนาะนี่ โอ้กูยเฮ็ดนี่โยเฮ็ดนาปีบ <re> ่ได้แล <oo> ้เบื่อสิไปเตนเจ้า no. นี่บ่รู้เฮ็ดนี่ปุ๊บบาดเดียวนี่ง่ายทเด้นี่เนาะโอ้ยอ่าเนาะอาๆก็ถือว่าสิประจําวันเนาะอยู่นี่แหละนีเพิ่น้องว่าหน้าแงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นห้องสวนผักสดหญ้าแล้วบัดนี้เนาะ โอ้เนาะมันยังก็คือมีเพิ่มเติมเมนยังอันนี้นะมองออกกับร่างกายอีบ่เอ๋อบ่อนเพิ่นตายลิ้นคืนลิ้นอันเจ้าของบ่เอ๋องไปใหม่อ๋อนึกว่าทางแม่นะทางแม่นี่ตัวดีพี่เนาะเพิ่นคือเก่าบ่อ๋โดยโอ้ผุนมีหอดมันไรเดินเดินคือลังกระโดดลุกเดินอันนี้ได้โดย biến khứ bình khứ là cái đồ vậy cắt cái đó này nó đấy nhắm hết việc là cái phần điện này này lại rồi nè nó hãy phần điện pho đây hết việc hết ngán nó cho cả nó bên đi này phay phun ok vô đây mi bàn hà nhàng bò rồi rồi hồng nam hồng nai pukti nó rồi được cả ăn nhàng cọ lại nam những khi đây thằng ได้โอเคอยู่บ่บริเวปัญหาอย่างบ่ได้น้ำแห้งไฟแสงสว่างคือเก่าอยู่เนาะได้น้ำใสไวฟก็สว่างบ่เม่นเนาะแต่ว่าก๊ับหน่อยทางยางก็บินแดงปลูกกับยังค่าขายคือเก่าอยู่บ่ตอนนี้กะโดยเก็บผักหอมผั่งหอมโดยหอมซาลาน่ ไปส่งหักเองอ๋อสารอนี้เพราะว่าักๆเทอมบอได้อ้หักเไรผักอันนี้นะได้กำลังเก็บแม่นบอได้ไฟฟ้าไปเบิ้องนี่ไปยังจะไปเพราะได้เอากินนี่กับพ่อนะพี่น้องไอ้พ่อเองเพรได้กินกับย่าหรอกเออได้แล้วให้เพื่อนนั่งกินนะก้อนก็ได้ไดอเก็บแล้วแน่แล้วแต่ว่ายังไม่ทันเสรแล้วบ่เก็บแน่แล้วอ๋ออันนี้บ่น่ะ๋อกูุ๊ดปีน้องอ๋อมย่งนี่ บายได้บ่บายบ่ได้จับได้บายบ่ได้แต่จับได้เนาะโอ้ยเอาอีกแล้วแต่ยังบุทันได้กินได้บุษหายกินยังบุลาเท่หนิเนาะเบิดตะกานี่เท่าไรนี่บุษขายตะกาในพักขายโอ้ยข่อยก็ว่าเจ้ากระไรเนาะแค่ของบุษทันยังบุทันได้อันนั้นเพราะว่าติดเป็นกิโลนะอ๋อเอาเป็นกิโลอ๋อบิได้เอาเป็นตะช่างบ่ เนี่ยมันก็เฮ็ดเพิ่อนะแต่ตาสร้างอบไงว่าเพราะว่ายังบ่ทันแต่ไม่ไม่ทางแเออมันเฮ็ดมุกเพิ่นยะฝากฝากเพิ่นบอกว่าฝากเพิ่นตอบก่อนอืย้อนว่าตายัางโมไปฝากเลยเอาเอาอย่างเงี้อันขายเป็นกิโลเนาะหนอันเท่าไรนี่นะโลหนึ่งสามพันโลละสามพันเลย อันบดที่ว่าตาก então, ะตาก้านี่จะว่าว่าบุรุษวมตะก้านี่เท่าไรนี่ประมาณเจ้าลูยังบ่หูโอ้สิได้อยู่ประมาณแสนพคนนี่เนาะบ่หอบ่ฮอดบ่ประมาณสามสี่สิบอันนี้นี่พักนี่กินกับเฟ้อเนาะดี่นออมันเป็นมิดนี่บ่ได้แม่นวัาลูกอมเด้อนี่เด้อเนาะ อ้ยลูกอมไม่มิ้นเลยพี่น้อยีิเบะแต,ตคักได้นี่นะนี่ไงวขนมแฮกขนมแฮกบ่แฮกกับวัยแล้วแบบนี้เนาะ <c oughs> อ่ออเนาะอันนี้แหละคือมาเห็นแย้มอะไรกับเปลี่ยนแปลงตลอดมาไม่นิ่งกับปิดไปค่าคายคักเลยพี่น้อยเราเนี่ยชุดยอดเลยเบิ่งเลยพี่น้องเลยเนาะเอาเป็นตัวอย่างนี่แหละอยู่น้ำมกันลูกสองคนอ่า เพราะว่าตั้งแต่เราบอกกับบุเชียงกับทางทีมงานว่าตั้งแต่ผู้ใถ้าถ่าได้น้ำเลยสิปลูกภักปลูกหญ้าแบบเอาเป็นรักเป็นแดงกะไม่เห็นนี่รอได้ผู้เบิ้งทั้งหลางรถพี่น้อยเดี๋ยวจังเลาะไปเบิ้งกุ้งกล้วยก็จนทมหัวทมหางเมื่อไรบังหุ่งเนาะมืดวัตถิผดโพนี่เนาะอืมบริยุทธิ์ใจเศร้าเลยนี่นับพี่น้องเบิ่งหุ่นแล้วหนึ่งกวอนนี่ เสียงนึงว่าพึ่นต้มสมุนไพรกินยาลดหุ่นบ่แม่นเนาะพึ่นมาเห็ดนาแชงอยู่นี้ผลิตเงินเนาะเออเห็ดนี่ได้ใช่เนาะผลิตห่างกายครัโบผลิตโบได้เงินใช่ได้เนาะ้ดเต้องเต็มที่ในนด้กับในนาแชงเนี่ยโบนานนี่นี่งชั่งจิปิดเท่านี้ก็เนาะปรุงมาเลยตองล็ดเอาแล้วก็โป้งเนาะโปุงแล้วก็ขายอีก ได้หลายมือต่อมืออันนี้ได้โดยว้าพอหวานใช้ยังมีอีกบ่อหนะไปทุบไปเบิ้งบ่เบิ้งก้อนใช่ไามจังไงจังมาเด็ดใช่บ่ได้อันหมักพริกหมักเขือได้ใช่เพราะนั่นอยู่บ่อโดยไล่โอ้โส่วนลายี่เพิ่นสิเน้นแต่พักอันนี้อันนี้เนาะแม่เสดงว่าพักนี่นี่ อาปลูกง่ายเนาะปลูกง่ายแล้วก็ปลูกง่ายโยเพราะว่าเล็ดแล้วก็คายเล็หลายรอบเวยเนาะโดยเธอพักเพราะว่าเขาเขาจงไปเขาเก็บเป็นเป็นชั้นเป็นชั้นได้คือมันเป็นชั้นอันนี้อืาแต่ตัวนี้มันใหญ่มันเป็นกีบเลยเนาะเป็นอันนี้เนี่ยมันชั้นแน่เขาก็ข่ได้เก็บเลยตัวอื่นเศร้ามากเลยชามแรงเลยกบบ เด็กป้าือว่าตอนนี้นี่พักในสวนเจ้านี่มิเตะพักตัวนี้ที่ว่าเล่นที่สุดในตอนนี้เนาะโดยพอีตู้เด้ยังไม่ทันได้ขยายยังรอให้เพิ่นผลิตก่อนเนาะออกมาก่อนนี่พอีตู้กกบีลายุ่เดีอ่ะพิลายเนาะต้นกล้วยใบงูกลียแท้นี่บ่ป้าท้อปุ่มักแน่ในเลาะนี่เนาะ เพชรมันทางในพุ่นนันมันเกลียววอนั่นน่ะแม่หมักทัวมันเกลียวเพิ่งหามาเบิ่งทางนี้ก่อนบุ๊คเข้ามาทางนี้ก่อนหุ่นมาตัวไรเนาะอืมปวดโพนี่เนาะพี่น้องไอเมนหมนดเลยเลยเอาใช้หมักทั่วบ่มีมากอีกเลย <c oughs> มีแต่เครือทางนี <c> ้ <oughs> หมดแม่ใหญ่กินอันี้โอ้ยเนาะหมดนี่บ่ได้เดแบบนี้อ่าเครือนี่บ่กินแน่กินแต่มากโคตรเดีวเด้อนี่เนาะโอ้ยเอาๆเนาะนี่แหละแม่นบ่เลยนี่ักพริกักเครือเลยอ่าป๊กําลังกัดดักพริกนี่เนาะแม่นือมีดอกนี่พี่น้อง กำลังขยายกำลังเริ่มเนาะปุ๊บอาเอาเนาะอยากล่นอันนี้คือปลูกธรรมชาติเอากี่พุ่นยังใช่ปกติบอยแม่ปูกลูกชาวจ้าเด็กเนาะลอยแม่้ะบาดนี้เนาะไปไปสับไปแม่ปลูกโลก่อนเด้อดูกบกินเลยดูข้างหน้ากันเนาะโบวโตนยุ่งกับพริกกะ โอ้ซอยแล้วนี่เนาะซอยแม่แล้วนี่เจ้านี่ป้าคักคักอันนี้เนาะโอ้แถวนี้ก็เนาะซ้ำซีเล็ดเลาวนี่แตกออกนี่ป้าสุดยอดเลยพุ่หน้อยอ๋อลูกแม่เนี่ยเรียบร้อยเลยครใช่ตกกจนขี้ดินบอกขนม เอาตัวใหม่เด้อจะแม่แล้ะน้องถูกบล็อกเหตย้อมาเยี่ยมมายามเพื่อนพี่น้อยก่อนจะเดินทางขึ้นไปเซเปิลเขามาหาจ้าจ้าป่ะป้าเนาะไปดั้งมือเด้อกับไปกินข้าวเด้อเลยมีแต่ว่าประเยศชี้ได้เดินทางก่อนวันนี้มาเยี่ยมมายามอิบซี นะครับเดี๋ยวส้มเบิ่งน้ำกันเลยเปลี่ยนมือนะเอ้ยเปื้อนนี่ด่างมือเนาะเฮ้ยว้าวเลยฮู้ด่างข้างนี้ลูกจักคว่ำเลยเนาะนี่น่ะเฮ้ยนี่คือบ่อได้เนาะเลยบ่อนี่คือบ่วเอาเนาะบัเอานี่คือบ่วชนบ่อ อ่าถ่าถ่าบูชนนี่คืออันไปไหนพน้องอ่ะถ่าบูชนนี่ถ่าบูชนกลับไปเลยถ่าบูชนนี่ก็คือเอาแล้วแต่เนาะแแล้วต่ไปเลยเนาะถ่าไปเลยได้ใช่ขึ้นไปเลยก็อยู่เที่ยวไทยไปเลยเที่ยวไทยแต่อยู่ลาวไปเลยเดยบุต้องมาใกล้เนาะอ๋อเอาจบแล้วใส่พี่น้องบุไปต่อแล้วเอาแสบเนาะมาเด้อบานีบูเชียงเดินทางก่อนบานีเด้อเดีคำมือเดินทางพุทธชินเชโปก่อนบานี เด้อแล้วอันนี้แหนเด้อของฝากของต้นข้าวสารอาหารแห้งลากระปองเนาะขนมนมเนยเด้อโดยอันคาไฟนี่เดือนเท่าไรสารพินยังบม่ทันไห้มาเก็บคือขักแท้นี่จากเดือนผลมาเก็บทีนึงโอ้บหโอ้เพิ่าแสดงว่านี่ยอดชําระนีโบโบครบกำหนดที่เพิ่นมาเก็บอันนี้เนาะประมาณ เอาง่ายๆเจะคือ30มสิบพันเนี่ยเพิ่นจะมาเก็บนี่เจ้าใส้โบห่อเนี่ยเพิ่นก็เลยทัดเป็นเดือนสองเดือนจังสมทบยอดหดอละเจังเพิ่นมาเก็บทีนึงเนาะต่างจังหเชียงเบิงตอนนี้ในเฮือนเจ้ามีมีอย่างนี้สิใส้ไฟฟ้าในตอนนี้ยังคือเก่ายังคือเก่าคือเดิมโดยอ่ารถเนาะรถไฟฟ้านานๆแล้วก็อันเนี้ยก็มองเขา พัดลมบ่พัดลมโดยไฟเนาะโดยไฟแค่นี้เด้ะเนาะโดยเออกับโทรศัพท์บ่โดยแค่นี้เด้ะเนาะโอ้บหพันใดดอกสาเนาะนี่โดยอือเออตามนั่นแล้วสาพี่น้องเออมากัอบปุ่นเลยเนาะจนพักส่วนใหญาเปลี่ยนแปลงลายซิงลายย่างอวกาศลูกชายก็จนใหญ่บาทนี่เนาะเป็นสาวเลยเออบุลิดน่าเพื่อนนะฮะ ไปเสนอไปเสี่ยเดินทางกัเด้อสาดัมเพนเด้อร์ไปเนาะโดยโดยอมีอย่างที่บอกอ่าพี่บอกน้องผักเอฟซีโบห้างเฮิรนกันนานเลยเพิ่นกินฮอดคิดถึงได้เนาะโดะเนาะจักคำจักใจก่อนจะจ่าจะลาสุขหมายสุขมาเด้อห่างมีเป็นเมื่อหนาขายกัเขาหายลำรวยสุขหายลังไหลเขาหาห่างกายกันเขาแห้ง ถูกสิ่งใดก็ขอให้ปัตนาแต่สิ่งที่บรถูกณ์ใครที่ลูกสวมใจก็ขอให้เย็นลงทุกอย่างมีจุดประสงค์ขอให้บุญตามปัตนาสาธุ้อโอโหเนาะเนาะไปหน่อยพอดอันไหนที่แสนรับประเสริฐก็ขอให้เป็นบุญกุศลเด้อเนาะสบายสบายใจเนาะไปบ๊ายบายเด้อบานี้เด้อพ่อพ่อกัน รอบหน้ารอบในเด้อเฮาเด้อเอทุกวมาลำลุ้ยปลอดภัยเาเดินทางก่อนมาหนิเด้อเด้อเนอะเนาะมาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อยก่อนจะเดินทางครับเนาะนี่แหละสวนภักสวนหญ้าเนาะอ่าสวนนาแซงหัวสะตกใจเบิดบุแชงกันนึกว่าเราไปเห็นนาแซงโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวมุกมาตลอดเลยสามเพลนนี่มายามไตรกับพี่น้องเนาะ เนาะนี่แหละพี so no, all, ่น้องเยเพิ่มเติมมากกะเฮาเลยเห็นแต่เฮาทีเห็นแหละเพิ่นเอาง่านจะเป็นตัวอย่างที่แบบดีเนาะพี่น้องเนาะสองเมดุพี่น้องยตยหลักเลยเนี่ยเนาะทางนงโมต้องเอาเป็นแบบอย่างเนาะพี่น้องเนาะถ้าได้ับชมคลิปของทางมูเซียงในตอนนี้นี่แหละพี่น้องเยเอาแบบอย่างการฆ่าการขายอยู่แถวบ้านพ่นสิ่งมันยังทะนัดยังคักกลัวอยู่บ้านน่ะพี่เนาะถ้าเป็นยังชั่นเล่ายังสิบว่าพี่น้อยเนาะ อันนี้เราไปส่งตามห่านค่าห่านเพอซิได้นี่พี่น้องเอ้ยบริมีตลาดตลาดกับแบบไก่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเราไปค้าขายนี่ถ้า,าใกลแบบสัน้นยังสบายเนาะพี่น้องเอา้าฟฝากพี่พากน้องเบิ้งเป็นตัวอย่างน้ำกันเนาะพี่นอ้องเนาะสำหรับทงางสาวน้ำเพ็นเมดเดงเดียวอยู่บ้านนาโพคมข,ขึ้นกับเชตม่วงแข็งสวรรค์น,นเขตนี่แหละพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตให้พี่ให้น้องนะครับไปส่งเบิ้งน้ำกันไปแดงผักดันเนาะพี่น้องเนาะในครอบในครัวเบิ้งตัวอย่างเป็นแบบที่ดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอามีแต่บอกไปเสียงลาพีลาน้องลาอฟซีไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กเนาะเดินทางไปโตอีกก่อนเนาะพี่น้องเมืองเซปโอนคนอะรพี่น้องเนาะพบเจอกันอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งร่ำด้วยกันเบอร์สุขูสุขคนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขูสุขคนสบายดี